อันนี้รถติดยาวเลยครับ นี่ไงมีกางเต็นท์ด้วยซ้ายมือ
ใช่ นี่จุดกางเต็นท์นะทุกคน
แต่เขาบอกว่าหน้าหนาวน้ำไม่ค่อยเยอะใช่ไหม
ครั้งแรกที่มีเล่มไม่ใช่ครั้งแรกที่มาเที่ยว
ครั้งแรกที่มีเล่มและครั้งแรกที่มีประทับตา ทางเข้าน้ำตกคลองลาน
โอ้ข้างบน
โอ้ย ครับผมตอนนี้เราวาร์ปมาจากเชียงใหม่ตอนนี้มากำแพงเพชรแล้วนะครับผม กำลังจะ จริงๆก็กำลังจะกลับบ้านแล้วแต่ว่า มากำแพงเพชรผ่านกำแพงเพชรทุกทีแต่ยังไม่เคยไปน้ำตกคลองลานเลย เดี๋ยวว่าจะแวะไปดูน้ำตกคลองลานสักหน่อยนะครับ ตอนนี้วันสามเอ็ดธันวาสิ้นปีพอดีด้วย ไม่รู้คนจะเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึงน้ำตกคลองลานแล้วนะครับ เราเลี้ยวจากตัวเมือง กำแพงเพชรนะครับเลี้ยวขวาเข้ามาเส้นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ ก็วิ่งมาประมาณอีก ห้าสิบ ห้าสิบกว่าโลได้นะครับ ก็วิ่งตามทางมาเรื่อยๆแล้วก็ตรงนี้ก็เหลือประมาณ เจ็ดโลนะครับจะเข้าไปถึงตัวน้ำตกคลองลาน โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมไป
เขามีงานอะไรด้วยอ่ะ
เออมีงานอะไรด้วย
งานแบบ
ทำไมแต่งตัวชาวดอยหมดเลยอ่ะ นี่กำแพงเพชรเด้อ
งานเป็นงานก็อยู่ไกล ไม่มีงานด้วยนะคะทุกคน
เฮ้ยแต่งตัวชาวดอยหมดเลยอ่ะ
แต่งตัวชาวดอยกันทุกคนเลยน่ารักเชียว งานนี้
งานปีใหม่ของร้าน
เราว่าเขาต้องจัดปีใหม่
ปีใหม่ม้งคลองลาน
อ๋อมงงานมงชาวมงที่ของร้านใช่ปะ
ใช่ใช่
จัดน่ารักเชียว แต่งตัวกันทุกคนเลยอะ น่ารักเชียว
เพิ่งรู้นะ
ฮะ
เพิ่งรู้นะว่าในกำแพงเพชรก็มีชาวม้ง
อ้าวคุณเป็นคนกำแพงเพชรปะเนี่ย
เปล่าผมเป็นคนนนท์ครับ แต่แม่ผมเป็นคนกำแพงเพชรครับ
เปล่า ก็คือคนกำแพงเพชรเหมือนกันนั่นแหละ
แต่มันอยู่คนละฝั่งเลยเด้อ
เอาเหรอ
ของแม่อยู่ฝั่งแม่น้ำปิงนู่น
ตัวเองอยู่อำเภออะไร
อยู่คลองขุง ไปหกโล
โอ้ย ส่วนใหญ่เขาแต่งตัวชาวมงทางนั้นเลยเนาะคนแถวนี้
หน้าเด็ก
เขาน่าจะเป็นชาวมง
มาร่วมงานเหรอมั้ง
เหรอ
มีคาเฟ่ด้วยทางขวา ทำสวยเลยอ่ะ
โอ้
อันนี้รถติดยาวเลยครับ อีกประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโล โอ้ คนแห่มาเที่ยวน้ำตกกัน วันสิ้นปี วันนี้นะครับเรามาถึงแล้วอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับผม ข้างหน้าจะเป็นจุด จ่ายค่าเข้าอุทยานนะครับ
เปิด เวลาทำการถึงสี่โมงครึ่ง ไม่เสียค่าเข้าเหรอ
บอกเข้าได้เลยอ่ะ
ก็เหมือนแบบช่วงปีใหม่ปะ ตอนนี้อุทยานก็เลยฟรีสำหรับคนไทยปะ
อ่า ใช่
น่าจะใช่อ่ะ
เขาบอกมอเตอร์ไซค์เข้าได้เลยอ่ะ
ก็นั่นแหละปกติมันต้องเสียค่าเข้า แต่ว่าเหมือนมีข่าวว่าอุทยานทุกที่อ่ะ ต้อนรับปีใหม่สองพันยี่สิบสี่นะคะ ใครเที่ยวอุทยานก็ใครชอบเที่ยวก็มาฟรีนะคะ
เฉพาะวันปีใหม่
เออช่วงที่ปีของปีนี้เลยปีหน้าก็อาจจะมีแหละ มีทางเข้า
โอ้ เข้ามาในนี้โล่งเลย ทำไมเมื่อกี้เขาไม่ให้เข้าอ่ะ
รถเยอะหรือเปล่าเพราะเขาจะผ่านตรงไม่จอดก่อนบอกเกี่ยวปะวะไม่เกี่ยวนะ
น่าดิ นี่ไงมีกางเต็นท์ด้วยซ้ายมือ
ไม่ใช่ นี่จุดกางเต็นท์นะทุกคนอยู่หน้ากลางอ่ะ น่าจะร่มรื่นเย็นสบาย กลางปะล่ะ
กลางดิ
จริง ไม่กลางริมน้ำตกแล้วนะแต่เราไม่มีเก้าอี้ไม่มีโต๊ะไม่มี prop เลยอ่ะ เรามีแต่เต็นท์
น่าเลย
เสียใจ prop น้อยขนมาไม่ได้ นี่ไงทางเข้า ติดต่อบ้านพักกลางเต็นท์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ อันนี้อะไรอ่ะ
ห้องประชุมพญาเสือ
อ๋อห้องประชุม มีบ้านพักด้วยนะคะ กางเต็นท์ไม่ได้ หน้ากลางว่ะ
ริมน้ำเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดู ไปอะไรนะ หาซื้อ
หาซื้อเล่มอุทยาน
<laughs> หาซื้อ
เที่ยวมาตั้งหลายปีแล้วไม่เคย
เออ ไปตั้งหลายอุทยานแล้วไม่เคยประทับเลย
เพิ่งจะอยากมาเพิ่งอยากเพิ่งจะยังเพิ่งจะมาอยากประทับตา
น่าดิ
บอกเลย
<laughs> บ้าบอ ลองไปหาดูซื้อดูนะครับ พกไว้เล่นๆก็ยังดี ขำๆไหม
รถเยอะมาก
ใช่
คนมาเที่ยวเยอะมาก
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
มีร้านกาแฟสดด้วย
ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะจ๊ะ เที่ยงครึ่ง แต่เขาบอกว่าหน้าหนาวน้ำไม่ค่อยเยอะใช่ไหม
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเยอะ
อืม
เยอะแค่ไหน
<laughs> ที่บอกว่าไม่เยอะเนี่ยจะไม่เยอะขนาดไหน
ไม่เยอะแค่ไหน
ไป อันนี้เรามาศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวมาหาซื้อดูหนังสือดูว่ามีไหม อันนี้ได้มาแล้วนะครับผมหนังสือหนึ่งร้อยบาท
อยากได้กับเขามาตั้งนานเที่ยวมาตั้งนานไม่เคย
<laughs> ไปไปไปสแตมป์เลย
ไม่เคยซื้อสักที
ไปสแตมป์เลยสแตมป์
เล่มหนามากเลยอ่ะ
ก็มันมีทุกอุทยานนะ
เดี๋ยวเราไปสแตมป์นะคะ
สแตมป์แรกของเรานะครับ
ว้าว ไหน
อันนี้ซื้อที่ข้างๆแล้วก็มาสแตมป์ <laughs> นี่
อันนี้กางเต็นท์เท่าไหร่อะคะเวลาถ้า
สแตมป์แรก
กางเต็นท์
เราถ้าเราจะมา
เต็นท์ละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ ยังไม่รวมเครื่องนอนนะคะ
แต่ถ้าเราเต็นท์มาเอง
ถ้านำเต็นท์มาเองเราจ่ายคนละสามสิบบาทค่ะ
อืม
แต่ว่าเต็นท์อุทยานไม่ค่อยไม่ไม่กันฝนเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้แห้งก่อนปิดนะคะถ้านำเต็นท์มาเอง
เดี๋ยวไว้รอบหน้ามาเต็นท์
อ๋อ
ขอบคุณ
รอให้แห้งก่อนปิดนะคะ
อ่าขอบคุณครับ
ได้แล้วนะจ๊ะ
ได้แล้ว
เที่ยวมาตั้งนานเพิ่งอยากจะไป
นะ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ใกล้ๆก็ขอบคุณครับ อุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ
ครั้งแรกที่มีเล่มไม่ใช่ครั้งแรกที่มาเที่ยว
ครั้งแรกที่มีเล่มและครั้งแรกที่มีประทับตา
ที่นี่เก็บได้สามที่นะคะ มีคลองลานคลองวังเจ้าแล้วก็แม่วงค่ะ มีสามอุทยานในจังหวัดกำแพงเพชร
อ๋อ
เราสามารถเก็บได้สามที่เลย
อ๋อ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มีของมือถือด้วยเนี่ย
ไปจ้า ไปเที่ยวต่อจ้า
แห้งยังอ่ะ
เฮ้ยเขาบอกให้รอก่อนนะ
นี่นะคะ
โชว์แล้ว <laughs> พอแล้ว
อ๋อเหรอ ใช่ให้ดูใกล้ๆ
ใกล้แล้ว
อันนี้คือรูป เหรอ ส่วนอันนี้คือคลองวังเจ้า แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งนะ
คลองวังเจ้าเราแม่วง
ไม่มองไม่รู้อยู่หน้าไหน
สามที่ให้เก็บที่กำแพงเพชร อ้าวอ้าวอ้าว ไปปะไปดู
แห้งยังวะ
ความเดินตกปะ
อันนี้แป๊บนึงให้มันแห้งก่อน เอาแห้งยังเนี่ย
ฮะ
แห้งยังเนี่ย
เอาไปไหนแล้ววะ
หาย โอ้ยดูดิ อยู่ตรงนู้น
เนี่ยเหรอ น้ำตก เดินไม่ไกลมากเลยเนาะ
แดดเปรี้ยง
แดดแรงหน่อย มาตอนเที่ยงนะ นี่น้ำตกคลองลาน
อ้าวเราเดินทางไหนอ่ะ
เดินทางซ้าย อันนี้ป้ายน้ำตกคลองลานนะครับผม ตอนนี้ทางเข้าจ้า นี่จ้า ทางเข้าน้ำตกคลองลาน งดนำอาหารเครื่องดื่มเข้าไปนะครับ ด้านหน้ามีที่ ไอ ฝากวางน้ำเครื่องดื่ม
ผักกาด
ผักกาด
หินของ
หินคลองลาน ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
เขามีบอกสถานการณ์
น้ำตกคลองลานน้ำลึก หนึ่งจุดห้าเมตร
ปลอดภัย
สถานการณ์น้ำปกตินะจ๊ะ
นี่เขาให้เล่นน้ำได้ด้วย
อืม
ตรงเนี้ย น่าเล่นอ่ะ
น่าดิดู
โดน
ดูน่าเล่นดีเนาะ
ดูเป็นธรรมชาติดีอ่ะ
เออ ก็เดินไม่ไกลด้วย
อุ้มทำไมอุ้มหลังเด็กเออ โอ้อยู่ข้างบน
โอ้ย
มองใกล้ๆแบบใหญ่มากเลย
น่าดิ
สูงมากเลยอ่ะ
เออ
คือแบบดูใกล้ๆแล้วอลังมากเลยอะ
เออ โห
แต่วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะคะถ่ายรูปน่าจะ
นั่นน่ะสิ เราเดินมาถึงแล้วนะครับ น้ำตกคลองลาน
รีวิววันคนเยอะให้ดู
นะฮะ อะไรนะ
มารีวิววันเทศกาลให้ดูว่าคนเยอะขนาดไหน
ผ่านปีใหม่
อันนี้เราก็อยู่ด้านในน้ำตกแล้วนะคะ น้ำตกคลองลานจะบอกว่าต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองเพราะว่ามันมันดูอลังมากกว่าในรูปอะค่ะใหญ่มากสูงมากด้วย แล้วก็คนเยอะมากด้วยเพราะว่าเป็นเทศกาลปีใหม่สองพันยี่สิบสี่
ยังเป็นวันที่สามเอ็ดเอง
เอาสามเลยเหรอ
ยังไม่ปีใหม่ดี
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ปีใหม่
วันส่งท้ายปี นี่ขนาดน้ำไม่เยอะเนี่ย
อืมหนักนี่ขนาดน้ำเยอะสวยด้วยอลังมากเลย
ถ้าน้ำเยอะนี่จะขนาดไหนเนี่ย
น้ำใสมากด้วยนะคะข้างล่าง
เอ้ยน้ำใสดู เด็กๆเล่นน้ำกันใหญ่เลย
ใกล้ใกล้เข้ามาอีกนิดนะคะ
อะไรนะ
ใกล้เข้ามาอีกนิด บอกตรงนู้นนะคะมันเป็นจุดจุดอะไรนะมุมมหาชนอ่ะคือต้องไปอยู่ให้น้ำลงหัวลงมา
อ๋อ
แต่คือเราไม่ได้เอามาเล่นน้ำไงเสียดาย
<laughs>
คือถ้าถ้าถ้ามีรอบหน้าก็เดี๋ยวจะมา
รอบหน้ารอบหน้า รอบหน้าต้องมากางเต็นท์แล้วล่ะ
มาจากนั้นก็มาเล่นน้ำตกตรงนี้โอ้โหฟิน
ไม่เล่นหรอก มากางเต็นท์เฉย
บอกให้
อ๋อหยอกหยอกหยอก
บอกให้ไปยืนถ่ายรูปบนไม้ก็ไม่กล้าขึ้นนะ
มันไม่ปีนมันติดคนเดินมาไม่ได้
ตัวเองกลัวลื่นตลอดค่ะกลัวทุกอย่าง
เดี๋ยวมันร่วงไป
ร่วงเหรอ
เออ
เย็นอ่ะน้ำก็เสร็จแล้วเลย
ฮะ <laughs> ดูคนปัญหาอยากลงอยากจุ่มน้ำนะครับ ขอเท้าได้จุ่มน้ำก็ยังดี นี่รองเท้าถอดอยู่นี่ ลงไปจุ่มน้ำเฉย
เริ่มแล้วครับ หา อย่าเหียตกอย่าหากิ่ง ดูเด็กน้อยนะคะทุกคน ฮะเย็นจริงขาชาเลยอ่ะ เป็นไง เป็นไร เป็นไง ฮะ เมื่อกี้ปลาตอดด้วยอ่ะมีปลาตอดด้วย
จริงเหรอ
จริง อุ้ย ผีเสื้อบินภาพ
ล่าง
เป็นไง สดชื่น นั่งด้วยไปด้วย
ไม่มีที่แล้วมาไหม มันไม่มีที่แล้ว
นั่งด้วย
โอ้ยมาไหมเนี่ย
อ่ะถือ
ไม่มีที่แล้ว
อุ้ยเปียกแล้วอ่ะ
ก็เปียกแล้วเลย
กิ่งว่าลื่น ไม่โดนน้ำแล้วนะคะ
โดนน้ำแล้ว
ขอโดนน้ำเจดีคือ
ก่อนกลับบ้าน แช่น้ำก่อนกลับบ้านจ้ะ
ก็เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะคะเราจะไปไหนก็ไม่รู้ อย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะคะเป็นกำลังใจ <laughs> อยากทำคลิปต่อไงแต่อยากให้มีคนดูเหมือนกัน
แต่เอาแบบทริปทริปที่แบบสบายๆหน่อยได้ไหม
เอาเหรอ
เออ
<laughs>
ทริปปีใหม่ทีไรลำบากลุงลังทุกทีเลย
ฟินน่ะทุกคนฟินจริงๆนะคะลองทุกคนต้องมาลอง
เออ จริงน่ามากางเต็นท์มากเลยอะที่เนี่ย
เหนื่อยแต่เหนื่อยแต่ก็ฟินน่ะเอาพูดจริง
ถ้าแบบ น้ำก็น่าเล่นเดี๋ยว
คือกางเสร็จก็เหนื่อยอ่ะแต่ก็ฟิน <laughs> บอกเลย
มาแช่น้ำ
เข้าเข้าวงการนี้แล้วก็ฟินนะคะ เหนื่อยแต่ก็ฟินค่ะ
ไม่ไปถึงที่เนี่ยน่ามากางเต็นท์
ก็ใช่ไง ก็หลังกางเต็นท์
กางเต็นท์เสร็จแล้วก็แช่น้ำเลย
อืมจริง
โอเค
ธรรมชาติสุดๆอ่ะ
ไปก็
ใช่
เตรียมตัวกลับบ้าน ยิงยาวถึงกรุงเทพนะจ๊ะถึงนนท์นะจ๊ะ
ค่ะเจอกันทริปหน้านะคะ
เตรียมตัว เดี๋ยวกันทริปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้
กดแชร์และ subscribe
Im GO OK กันด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
อืม
อันนี้ด้านในเอาอาหารนำอาหารเข้าไปไม่ได้นะครับ ต้องมาฝากไว้ตรงนี้ แต่ก็จะมีโซนที่บริเวณรับประทานอาหารได้ก็จะไปทางนี้นะครับ
ก็ดีนะ กินไปซึมซับบรรยากาศไป
ก็เป็นโซนริมน้ำนะ ก็เป็นโซนริมน้ำเนาะ
ใช่